สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับซองบ่าวอ้นมานาเนาะ มื้อนี้สิมากินก้อยปลาพี่น้อง <laughs> สิมากินก้อยปลา นี่พี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ก้อยปลา
ออนซอแมปเซย
อือหือเอาดู เอาลองเบิ่งเอาคำใหญ่ๆโลดเจ้าฮะ อือหือก้อยปลา
ใช่
น่ากินพี่น้อง
นี่เด้ มันต้องเอาขึ้นอีกหน่อยหนึง
อันนี้คั่วสุกแล้วพี่น้อง
เข้าบ้านนี่จ้ะ
เอามาลองเบิ้งแซ่บบ่ กินเผ็ดหลาย
แรก แรก
พี่น้องกินก้อยปลา
ตากันไปเลยเด้อ
เออ
แซ่บบ่ฮะ
กินก่อน
แซ่บ
แซ่บ เต็มปากเต็มคำพี่น้อง อืมแซ่บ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 พี่น้อง
แซ่บบ่ นี่เด้
แซ่บ
นี่เด้จำนี่ก็ได้ละ
คือกันนั่นแหละ
อ่ะคำหนึ่งบ่เคยกินจากเถื่อได้ก้อยปลาเนี่ยแม่นบ่จะบ่เคยกินเนาะครั้งแรกในชีวิตไอ้พี่น้องนี่กินก้อยปลานี่
แบบนี้เขาบ่เคยกิน
บ่เพิ่นบ่เคยกิน
เคยกินแต่แบบนี้แบบซุปนี่
เพิ่นเคยกินแต่สุกดิบเพิ่นบ่เคยกิน
ก้อยปลาซีมือบ่าวอ้นแซ่บแซ่บ
ลองเบิ่งว่าเป็นจังได แซ่บบ่
แซ่บหลาย
ยกโป้แซ่บ แซ่บหลาย เอาดูอันนี้ก็บ่เคยกินคือกัน
โอ้แซ่บซีมือบ่าวอ้นแซ่บ
เอาเอา
กินให้บ้างแน่ค่ะ
เอากินให้เบิ่ง เป็นจังได
โอ้ใส่ผักได้ได้พี่น้อง
บ่เคยเพิ่นบ่เคยกินดิบอ่ะนะก้อยปลา เอาคำใหญ่ๆโลด
โอ้ยไว้ไว้พักหน่อย
ให้ไปอันนี้แซ่บเด้
แม่นบ่
อืมแซ่บ
มันมันดิ
ภาคยังวะ
อื้อหือ
ใบอันนี้เด้
เป็นจังได
เมื่อจะ
สุดยอดบ่าวอ้น
อืม
ลองกิน
สุดยอด
เออสุดยอดมาโนนนี่ก็เงียบเลยเนาะ
อืม
โอ้ยกินอย่างเดียวนะมาโนนนี่
ใส่กิน
อื้อหือ
รีวิวเลยตี
มาพี่น้องกินนำกันพี่น้อง
จับได้ชนะ เจียวซีมือสะหง ก้อยปลาซีมือบ่าวอ้น
เจียวกับมันครับเนาะ
ก้อยปลาซีมือบ่าวอ้น
เฮาสามคนน่ะ
ซาสุราซาแมกบ่าวนุ่นนั่งกิน
นั่งทากิน
แล้วจะเห็ดหลายคนบ่แซ่บเห็ดหลายคน
เฮ้ย
หรือ เอาเร็วนน
ซีมือดังไฟอีกสุด
เอาละคำใหญ่ๆมึงดู เอาดูนี่ก้อยนี่
เราอยากรีวิวน้องเรานะเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
น้องเราบ่หือมือ
นั่งแล้วก็มิดจีรีอยู่
คนว่าว่าวนะ
เราไม่ทันตื่นแต่นอนมาจาก
เอาดู
เอาให้มากินผัก
น้องบ่กินผักตายแล้ว
เว้นผักกะนั่นแหละ
มันพอแล้วจะจังรอจะจังงาม
เอาคำใหญ่ๆนี่ นี่ ก้อยปลาพี่น้อง
แต่แนวเพิ่นบ่กินเบิดอยู่ในนี้ค่ะ
อือหือ
กินได้แต่แต่ผักสู้กับผักอะไรบ่ผักกาดบ่
อืม
กินแต่ผักกาดเขากับกะหล่ำปี
ตายแล้ว
เอาเหรอ
บ้านคอยบริปูผักกะหล่ำปี
เขานี่จังเมื่อยเนาะ
เขาเปียกๆเออ
นั่น
ฝนตก
เป็นน้ำหยังวะ
ฝนตก
ใส่ฝนตกใส่
ฝนตก
อ๋อ
อากาศมันสื่อ
คอยนี่ มัน สะมานี่เขาก็เอาขึ้นเถอะ
อ๋อ
ปลาใหญ่นี่มันขนาดเนาะ
อ่า
นี่อันนี้ก็มันนะเจ้ากินนี่ รู้สึกนะมัน
เดี๋ยวนี้เห็นว่าแดงสิบริเพชรได้อพี่น้อง
อืม
อืม
แล้วแล้ว
เป็นกินข้าวเราเป็นไปว่าบางทีจะเป็น <laughs> แล้วมัน
ทำไมคน มันเออ เขาอะไรจะเครื่องนึง
เอาคำยังไง
แต่บ่แม่ไปเอาคำยังไง
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วฝนตกนะ ตกเหมือนมือเป็นมื้อนี้ ข้าวก็งามงามพี่น้อง เริ่มจะถอกแล้วได้เขานี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ยิงไฟแล้วนี่ โอ้ตรงไห้ตรงนาอยู่พุ่นแหละ ยิงไฟ ตรงไห้ตรงนา เอาขอจบคลิปสำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้อง